ใช่ เสียมานี่ก่อนที่มาบอกอยู่นี่นี่ บอกอยู่คลิปนี่ เดี๋ยวเออจะเอาบิดจะเอาบิด รถรถเก่ากันเด้พี่น้อง อันนี้รถตะก้อยเด้นี่
รถตำหัวยังอยู่พี่น้อง ตั้งแต่ไปเพื่อนน้องชุ่มน้องหน่อยพวก
อันนี้รถตะก้อยเด้พี่น้องรถเก่าคนเนาะ
รถตั้งแต่ขี่ตลอดนะตอนนั้นนะ
แม่
ยังอยู่อ่ะกูคิดว่ามึงคายเลยนะ ยังบ่คาย
ว่างขาดเลย ไม่ใช่กูเตะกันใหม่อยู่
ยังบ่ได้คายอยู่มันคือบ่คาย มันคือบ่คาย
ฮะ
มันคือบ่คาย ขายก็ได้อยู่ดอกเจ็ดล้าน
กูสิขายสี่หลานเนาะนี่ถ้าเราเสียเอาเลยบ่ได้ขายเสีย
มา ขายให้กูซะ กันสี่ล้านนะ
มึงสิเอาขายไว้อะไรบ่
กูเสียไว้ขี่ลิ้น
เป็นนั่นนะนะไม่ก็
ไปเฮ็ดคอนเทนต์
เป็นเอาไว้เป็นทีละหนึ่ง
เป็นผลิตภัณฑ์ของมึงนะเพราะว่าก้อยนี่มาจากนี่ได้ก้อย
เออผลิตภัณฑ์ของกู ตั้งแต่กูขี่รถอันนี้ไปถ่ายคลิปตอนเป็นจากเดเคซี
เรื่องนี้ที่ตำมัวอยู่รัฐสี่นี่
เออเนี่ยนี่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 มึงหัดเขา
แม่ รถคันนี้แหละ ตาหยวบนี่เด้
นี่เป็นมันอันนี้ออก
อันนี้หยวบ
หยวกนี่หยวก
มันงาออก
รถอันนี้บักเท่ๆหนึ่งได้กระแตงใหม่
บวบกับบวบหยวก
หยวบมันหยวบเขา
ใส่เสื้อมันกระเทเลยนะใส่เสื้อ
มันบวบเขา
ก็มันหยวบ
เถียงกันน้ำอยู่อยู่
หยวกว่ะ
อ่ะมึงเอิญยัง
ยวบยวบคืออิหยัง
มันโยก
มันดูบเข้าไป
มันหยวบเขา
มันลุกมันหยวกมันบวบ
มันโยก
มันบวบมันบวบอันนี้
มันบวบมันบวบมันแป๊บ ที่ไปใช้เนี่ย ซื้อผักกระโดดมา
ไอ้เจ้โมงเจ้โมง
เดี๋ยวนี้ ไป
บักชีซีเอสแล้วทั้งนี้
ไปใช้เดี๋ยวนี้
เตบะ
มาเตะบ้านกูน่ะ
เออ
แป๊บเดียวเตะบ้านน่ะสามหกสิบนาที
ซื้อเพชรดิบมาเลยเด้อ
บักเพชรดิบ
เออจำเจียวแล้วก็ตัวมันตายขัวเอา
จำได้
ตัวดิบกินจำเจียวกินดิบ
ไปไปกูเปลี่ยนเครื่องก่อน
พี่น้อง
มึงเคยกินสิบ่กันดิบ
กินอยู่อาหารเนี่ยนี่บ่เคยกิน
เฮ้ย
ป้าโทรตำเจียวกินกับดิบผักกันยัง
เออแต่ว่ามันซุกกับภาคกลัว
คิดว่าเขาขัวมาจำมาเลยบอก
กลัว
กินดิบมันกว่ากันสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อเอาน้ำรัดเช้าอยู่ไทยมาเลย
หาของทำ
โอ้มาต่อแข่งต่อค้าบ่
เอ้ย ก็ต่อแล้วเนาะ
ใช้เขาแต่งไปได้เลย
ฮะ ว่าห้ามบอกว่า
เขาแต่ง ฮะ
ห้ามบอก
หนึ่งกิโล เขารถของยาคูเป็นเรื่องเออนี่พี่น้อง
สั่นเลย บริคีนะพี่น้องเอามาเลยอย่าอย่าไปทำนะ มาตั้งไหน เอามาพอได้ขี่เนาะเพราะว่าบ่มีรถเที่ยวเวลา ออกไปซื้อของกินของยาไปไก่ทั้งมื้อนี้เนาะ กันว่าไปไก่ก็พอได้ไปนำอาก้อยขี่รถใหญ่ก็ไปในอันนี้ขี่รถ จักรเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง มาแต่ว่าจะเฮ็ดกิน
เออมามาแล้วคุยมาทันอยากเลย
ก็คือ Khamseng ได้จักรจันทร์มาแต่บ้านเนาะแต่บลายได้หน่อยนึง
โอ้บริคุณอยากนะผมโพสต์ให้บอกโพสต์ก็อยากกินจักจันนั่นนี่
มา เอว
บริตำแจวสมเบิ้ง ผักน้าตำแจวเป็ดดิบใส่อ๋อครับ เราเชื่อไปซื้อผักก่อนนะ
แต่จักจัน โตตัวยังเป็นมานำแต่ก็โตใส่ตู้มานำ มามาตัวยังเป็นหันตัวยังเป็นหันซื้อเอาของเสาแต่ว่าตัวใต้หัน
ล่างเลย
อ่านป่าเพิ่นป่าน้องรัดเอาไว้ให้น้องรัดตัวมันตายตัวใส่ไว้ลายมือ
นาย นาย
ก็เลย ได้มันบ่ลายพี่น้องเขาแซงกับแบงขัวหน่อยหนึงเนาะแบงขัวอะไรก็ยังบ่ลายก็เลยจีขัวสู่กันกินเนาะ บ่พอกันกินซะนะหน่อยเดียวนี่พี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะหน่อยจะพอกันไหมเนาะเดี๋ยวพากันอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวกันพี่น้องเนาะ นี่ย่างย่างย่างอย่าเผา เอ้ยเบิ่ง นี่
สบายดีพี่น้อง
อ่าไม่ได้ตัว
ห้าโมงคำ
ฮะ
มาหา
เออ
ห้าโมงคำ ก็คือน้องนัดเนาะเอออ๋อ ยิ้ม มาหาแม่ไก่พี่น้องแต่ก็มาเฮ็ดธุระอยู่บ้าน
มาหาผัวบ่ว่าดีๆ
มาหาแม่
เออ
ว่ามาก่อน กัดข้อขาดได้นี่
ตกลงมาหาไผบ่ดี
เออคันเขามาหาแม่ก็สิเห็นอยู่กับแม่พุ่นแหละเขาบ่ได้มาหาเจ้าดอก
ก็จะก็เห็นอยู่กับแม่
อยู่กับแม่ยังไงสิ มาหาจังได อะอะ
จักมื้อหยุดนี่ สามมื้อมื้อได้กลับ
วันอาทิตย์
วันนี้วัน
วันอาทิตย์ตอนเช้า
วันนี้วันศุกร์ วันอาทิตย์ตอนเช้า ให้กลับยังตอนเช้า
ให้มันทันรถ
โอ้ยตอนแรกก็ทันคือเก่าหั่นแหละ
บ่ทันรถก็คือรถสีชมพูทางมาไว มันแค่สิบสองบาท
โอ้ย
โอ้ยขี่อันนั้นมาแท็กซี่มาสองร้อยสิส่งเขามาแหละ
สั่ง เออขอยส่งเองสองร้อย
เออ สองร้อยกับไปกลับกับสี่ร้อยอะ
ไปกลับสิไปกลับเฮ็ดอิหยังก็ขี่นี่ก็ไปลงบขสแล้วก็
ตอน ตอน เออ
ลงแท็กซี่ร้อยเจ็ดสิบ
ก็ตอนลงมานี่
ร้อยเจ็ดสิบบาทเมื่อฮอดเพื่อน เลิก แม่ร้อยหกสิบซ้ำ
ร้อยหกสิบ
มามามา นี่น้องรัฐก็ได้มาเลยพี่น้องเนาะเป็น อ่าพักงานสามมื้อ
อืม
ก็เลยได้มาหาผัว หาผัวผัวผัว
พาไปเซเว่นหน่อย
ไปเซเว่น ไปยัง
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปสิ อยากไปถ่ายคลิป
เห็นลายแห้งอีหลีพี่น้องเนาะคนทุกช่องเลยผู้ใดอยู่อ่าปากเซ่ลาวไต่เฮาอยู่เขตนี้นี่
ไปปะ
จะเห็นถ่ายอยู่เซเว่นเลย Khamseng ยังบ่ทันได้ไปจักเทื่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งเนาะมื้อนี้วันมื้อที่เท่าใดเลยดิเขาเปิดวันที่ยี่สิบหก
ที่ อันนี้เศร้าเก่าซ้ำมือที่สามอืม
มื้อนี้ยี่สิบเก้า สามมื้อ มื้อที่สามพี่น้องเออเดี๋ยวสิพาน้องรัฐไปเบิ่งเนาะมื้อที่สามว่าเป็นจังได
เดี๋ยวจะไปเตะบอลในนี้หรือเปล่า
จักไปเบิ่งถามเพิ่งก่อน
เออไปอันนี้ก่อนแป๊บนึง ไป
หึ ไปเบิ่งก่อนบ่
เลี้ยงขนมเซเว่นหน่อย
ขนมอีกแล้ว ขนมอีกแล้วเบิ่งเบิ่งมื้ออันเฮ็ดหยัง นี่นี่แม่ยังนี่เฮ้ยมักแตงวะ คนไหนเพิ่น
ตำนิ่น
ฮะ
เอาไปเหรอ อันนี้คืออะไร
ใบตำลิง
นี่เด้อเฮ้ยมักแตงเฮ้ย
บ่แม่น มันมีคนไปตำนิ่นบ่มีคน
มักแตง
มักตามิน
มักแตง
บ่แม่น
มักตามิน
มักแตงต้องกินในอันนั้นเด้มักแตงอิหยังเขิน
มักตามิน
มันจะมีคนนะ
บ้านบ้านกูมักแตงจาดเด้
ได้หมากเนี่ยไปให้แม่มึง
เคี่ยวหมาก มากมาก
แม่แม่กูก็มักคือกันไปแล้วก็กูสิหลักไปให้แม่กู นี่กูสิหลัก
สิไปเลยป่ะนี่
ไป กลับไปเลยเหรอ
อีเข่าได้สะ
ให้อยากข่าว
กูนี่
ไปกินอยู่พุ่น ไปมันมีอยู่ สิซื้อให้กินดอกบ่ตายดอก
อาริตา อาริตากับน้องรัฐสิไปพี่
เขาจะขี่รถคันนี้ ใส่กระเจเลยเอาไปครับ
มา
เวลาสตาร์ทหาเป็นละที่
อ่ะเบิ่งเบิ่งน้องรัฐสตาร์ทเบิ่งบ่ได้ขี่จักสวยจักเดือนเลยน้องรัฐบ่ต้องบิดสตาร์ทบีบสตาร์ทซื่อๆแบบมันติดแล้วจังบิด
อย่าอย่าบิด
ปลดละเลขฮะ
เนี่ย
ปลดแน่
ไปปะ
เบรกแล้วเนาะ
อย่าไปพากับไข่เขียวเด้อ อันเด้อ
อ้าวมันอยากแบบ
บิดหน่อยหนึงเฮ็ดตึดๆๆๆหน่อยหนึง บ่ต้องกำมันยังนะ เด้อ บ่ต้องกำมันยัง
มันจะติดเนี่ย
ยังสิเอาไปเข้าหานอยู่
ถ้าว่าแป้งเนี่ย
ฮะคอยใส่แต่โซกับน้ำมันเครื่องซื่อๆ
บ้านน่ะเบิดสองด่านโห
บ่นาเขาบอกเขาเอาแยกออกมาเขาสิเอาไปแป้งรถ ยังบ่ทันได้แป้งอลิตาให้อลิตาครับ อืม เอาเอาเอา เอาโอ้ย เข้าพุ่นเข้าพุ่น โอ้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  เบรกมันจืด โอเคเอาเครื่องกับแป๊บนึงถอยออกเลย บัตรบัตรบัตรมาจังอันนั้นเนาะจังไปเนาะเซเว่นเนาะ ประมาณเจ็ดโมงก็ได้ เขาเปิดตลอดไม่เห็นบ่ยี่สิบสี่ชั่วโมง พอดีประมาณหกเจ็ดโมงพอดีแหละมันจัง พอดีเย็นๆพอดีคักพอดีจะซื้อขนมมากินแซ่บ
ไป
ไปไปหลีดพงกาลิตา
เอามาเงินสิไปสร้างหัวนี่
ได้ เอามาเงิน
ไป
เบิ้งมาเลย เสียวเครื่องนี่ สิไปเตะบ้านเลยพี่น้องเสียว
เอามา
ส่งวันนี้เตะบ้านเลย
เดี๋ยวเราสิเตะอีก
เตะได้ป่าวะ
ใช่เลยมันดิ ไม่ใช่แหละอันนี้มันนี่คือมาเห็นแต่หัวมันคือบ่แม่น
โอเคพี่น้องไป
กับ
คิดฮอดอ้ายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา
ตอนนี้ก็ ซองเสียเฮาพากัน
ไปเตะบอล
ออกไปเตะบอลเนาะ
ออกกำลังกายไง
ไปส่งนะบ่แม่นไปนั่นแต่ไปเชียร์เนาะไปเป็นกองเชียร์
มื้ออื่นจะมีแข่งได้มื้ออื่นเขาจะแข่งแต่ตอนเสาร์สามนัด
มื้อนี้ซิ่ง ซิ่งเขา
สิ่งเงินรางวัลสิบล้านกีบพี่น้องสองหมื่นบาท
อันนั้นบ่ ซิ่งเลยบ่มื้ออื่นนี่
โฟมื้อนี้กูชอบนี่กูไปซ้อมทีมกู
บ่มื้ออื่นฮะ มื้อนั้นซิ่งบ่หรือว่าแค่เข้ารอบซื่อๆ
ถ่ายคลิปไปกูหน่อยเด้อ ตอนกูเตะบาส
เออ
มึงสิปิดคลิปปะเนี่ย
โอ้โอ้แม่น
เด้อ เพราะว่ามื้ออื่นนี่สิมีแข่งบ้าน มีประมาณแปดทีม
เออ
เตะสามนัดรวด
แบบอันนั้นเลยบ่แบบซิ่งเลยบ่เข้าไปเข้าไปซิ่งเลยมื้ออื่นเลยบ่
แม่นซิ่งในมืออื่นนี่ติ้
โอ ไผตก
บอกกับซิ่งวันอาทิตย์ เตะมืออื่นนะ
เออ ใช่
เพราะว่าอยู่ในหันมันมีสามเดินเด้เดินหลักเจ็ด
แต่อยู่หลังโตโยต้านี่บ่อยู่ไส
เอาหลักเจ็ด ซีเอสซี
หลักเจ็ดผู้บ่นี่
เออ
อ่าถูก
เงินรางวัลสองหมื่นได้แสง
สิบล้านบ่
อืม
ป้าเธอพี่น้องสมควรอยู่เนาะ แปดทีมบ่
อืม อันมีแต่
มื้ออื่นเนาะเตะแต่เช้า
มีแต่ทีมแข็งๆเลย
เตะแต่เช้าเลยเพิ่นนะเริ่มแปดโมงแปดโมงเช้า
แม่ แม่ มาเบิ่งกันมื้ออื่นเด้อฝากติดตาม
เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นเดี๋ยวสิมาเชียร์เนาะแล้วสิมาถ่ายคลิปให้อยู่ดอกเดี๋ยวสิมาเป็นกองเชียร์อยู่ดอกเนาะ
มักเตะบาสเด้
กับทีมมันอะไรนะทีมที่เฮ็ดเสื้ออันบ่ แม่นบ่
บอก
<laughs> ทีมเฮ็ดเสื้อตกแล้วเนาะ
ทีมเฮ็ดเสือ ตกแล้วทีม ทีมใหม่ได้ป่ะนี่ ไปก่อตั้งทีมใหม่
<laughs>
ผู้สนับสนุนก็ห้าแสนกีบ
เออโอ้หาเส้นมันได้น้อยได้พี่น้อง
สำนั้นแหละ
แปดร้อยบาท
อืม
อะโก
มึงอย่าไล่ใส่เงินไทยตีเว้ยมึงต้องไล่
อัด อัดฉีดได้เป็นจักพันจักสองพันนะนะ
มึงมึงมึงต้องไล่เป็นเงินลาว
อืม
เข้าใจบ่
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
เพราะว่าเงินเฮามันอันนั้น
ห้าแสนกีบป้าถูกพี่น้อง
มันหลาย เออ ห้าแสนมันหลายได้
สมควรเนาะสมควรพี่น้องป้าถูกห้าแสนกีบเนาะเสียวเอาก้อยอัดฉีดไป
สู้ดาไป กูไปคนดินจีมือละห้าสิบพันมึงว่าจักมือสิบมือผู้จังห้าแสน
อืม สิบมือ
ขึ้นเอา
เออ ไล่ก็ไล่พี่น้องบ้าถูก
มือละแสนก็ใส่ไปหามือ
อืม
สู้ดามือละแสนวันละแสนเขาให้อ่ะ สู้ดาไปเก็บมักเพชรในมือละแสนกีบ
มึงใส่ มึงใส่มือเดียวบ่พอซ้ำหาแสน
อลิตากูนี่บ่ได้ซื้อหยัง
อ่ะ
ป้าหมอกบ่นี่ บ่แม่นหมอกนะมลพิษ
อืม
พี่น้องมาเฮ็ดกันตกฝนตกอยู่ทางสารวัตร
อยู่สารวันบ้านเฮือนปีน แบบ
เพื่อนปีนอึกกระทึกคึกโค
พี่น้องมันเออมาเก็บอันหิมะมาอีก่อนก่อนน้ำแข็งอ่ะมาเก็บ
มักเฮบ
ตกแบบเป็นกองเลยเนาะ
น้ำแข็งมักเฮบ
อ้าวถูกพี่น้องแบบว่ามัน
ก่อนสำดิโปมือดิโปตีน
มันละลายมันบ่ทันมันลงมาไวอะนะเพราะว่าลมมันพัดลงมา
สนักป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 ัก
บ้านเฮือนซ่านเพบางเพเบิดพี่น้องเนาะเมืองสารวันบ้าน Khamseng เองนี่แหละพี่น้อง โอเคพี่น้องไป เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้แหละมีแต่ว่าพาไปติดตาม
คลิปยังอันนี้เอาจักรจันทร์มาบ่อย
แมน
คักเนาะจักรจันทร์มึงเนาะ
โอ้คักได้มันห้องเป็นได้ฮะคำสีปู๊
ดีใจ
กูไปพากไว้มันสิยองแล้วทั้งนั้น จับทุกอย่างเปิดมากินขวบขวบขวบคำสีก็ปู๊
มึงซื้อมาบ่หรือว่ามึงไปหา
ตัวน่ะหันไปหาตัวมันตัวกูแซ่ผิดไว้ฮะแต่ว่าตัวยังเป็นน่ะสื่อเขา สื่อบางสิมานะห้าบ่ได้มาจากใดหลายๆนี่
คั่วคั่วแล้วก็จังห่อใส่ใบกระโดด
แต่ คนคนตกเมื่อคืนนี้เขาเลยบ่ได้
แจ่วน้ำผักกระท้อน
ทักเนาะ
คัก
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะมีแต่ว่าพาไปติดตามเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้อากอยนำเนาะสิ
ได้เงินสองหมื่นบาทเนาะ
ไปแข่ง แมนแบ่งคนนี้เด้อขนาดเด้อเลี้ยงเขาอ่ะ
โอ
เลี้ยง้เขาก็เนาะ
เออ
ขาบหนึ่ง
กินงัวกินงัว
ซองแล้วเว้ย ซองขาบแล้วเฮ้ย
งัวโตเท่าไรเฮ้ยสมมติได้
ประมาณตัวละ
ตัวละหมื่นบ่โอ้กินบ่ได้โอ้ยช่วง
สี่ล้านห้าล้าน เออเออแมนแมนเป็นพยาธิ
งัวเป็นเป็นพยาธิตาย
โรคระ
โรคระบาด
โรคระบาดบ่แพงปานใด
อย่าคืองัวติดเชื้อแบบซอมบี้นี่แหละ
อืม
แล้วก็ซอกเข้าไป
โอ้อันตรายแฮงพี่น้องแล้วก็คนก็เริ่มมันน่ะได้เห็นออกข่าวคนก็เริ่มแบบ เป็นพยาธิตำลายแหละ โอ้เศร้ายังวะ
โอ้ เป็นซาวบ่ได้
โอเคพี่น้องเฮงหวอเฮงยาวเจอกันคลิปหน้าพี่หน้าเนาะบ๊ายบายพี่น้องสบายดี
อยากเว้าตลอดเนาะ ถ่ายคลิปแล้วอยากเว้าเลยเลยเนาะ
เออ เย็นนี้ยังถ่วงกันนั่นพี่น้องเนาะ อย่าว่าไปเลย
โอ้ เฮ็ดเวินๆอยู่